สวัสดีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอนุชัยศรีพจันทร์นะครับในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราเรียนรู้ในเรื่องของศิลปะตะวันออกไปแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของศิลปะตะวันตกนะครับ เราจะมาดูว่าศิลปะตะวันตกนะครับ มีความแตกต่างหรือเหมือนกับศิลปะตะวันออกหรือไม่อย่างไรนะครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ งานทัศนศิลป์รูปแบบตะวันตกนะครับ พัฒนามาจากศิลปะอียิปต์และกรีก ซึ่งถือเป็นศิลปะและวัฒนธรรมของโลก มีพัฒนาการมาหลายยุคหลายสมัย ภายใต้อิทธิพลความเชื่อและศาสนา ซึ่งส่งผลต่องานทัศนศิลป์ของชาติทั่วโลก รวมทั้งเป็นต้นแบบของงานทัศนศิลป์สากลในปัจจุบัน ศิลปะตะวันตกนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ยุค ก็คือยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีความเชื่อเกี่ยวกับการแสดงออกทางความเชื่ออยู่ 3 ประการ คือ ความเชื่อเกี่ยวกับความตาย ความเชื่อเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ และความเชื่อเกี่ยวกับความสำนึกบาป ศิลปะก่อนประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็น 2 ยุค ได้แก่ ยุคหินและยุคโลหะ ยุคหิน มนุษย์ยุคนี้อาศัยอยู่ในถ้ำดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์ อาวุธเครื่องมือทำจากหิน กระดูกและเขาสัตว์ ยุคโลหะ มนุษย์ยุคนี้รู้จักการนำโลหะมาหลอมเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ศิลปะส่วนใหญ่จะเป็นภาพวาดตามฝาผนังถ้ำ สมัยประวัติศาสตร์ อาทิเช่น ศิลปะเมโสโปเตเมีย ศิลปะกรีก ศิลปะโรมัน ศิลปะสมัยใหม่ เป็นต้นครับ เรามาดูศิลปะตัวแรกนะครับ เป็นศิลปะเมโสโปเตเมียนะครับ กำเนิดในลุ่มแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส เป็นแหล่งอารยธรรมแรกของโลก เมื่อราวประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตศักราช ปัจจุบันได้แก่ประเทศอิรัก บริเวณที่ราบที่แม่น้ำทั้งสองสายบรรจบกัน และไหลลงสู่ทะเลตรงอ่าวเปอร์เซีย เรียกว่าบาบิโลเนีย ด้วยเหตุนี้จึงเป็นแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ท่ามกลางดินแดนทะเลทรายและภูเขาทำให้มีชนเผ่าผลัดกันเข้ามาตั้งถิ่นฐาน และมีอำนาจดินแดนแถบนี้ อาทิเช่น ชาวสุเมเรียน ชาวบาบิโลเนียน และชาวอัสซีเรียน เป็นต้น ชนเผ่านะครับสุเมเรียน เป็นชนเผ่าแรกที่เข้ามาครอบครอง และทำการก่อสร้างระบบชลประทานเป็นชาติแรก สังคมของชาวสุเมเรียน ยกย่องและเกรงกลัวต่อเทพเจ้า นิยมก่อสร้างศาสนสถานเรียกว่าซิกกุแรตสร้างด้วยอิฐตากแห้ง ชาวสุเมเรียนเป็นกลุ่มแรกที่ประดิษฐ์อักษรได้แก่อักษรลิ่ม หรืออักษรคูนิฟอร์ม นักประวัติศาสตร์จึงนับเป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียได้มอบมรดกอะไรไว้ให้เราบ้างนะครับ
เมโสโปเตเมีย มีความหมายว่า แผ่นดินอันตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำสองสาย โดยมาจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่บนลุ่มแม่น้ำไทกริส และแม่น้ำยูเฟรติส ทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก จึงมีการตั้งสมญานามให้กับดินแดนแห่งนี้ว่า ดินแดนพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์ อารยธรรมเมโสโปเตเมีย มีอายุตรงกันกับในยุคเหล็ก หรือมีอายุราว 3,500 ปีก่อนคริสตศักราช นับว่าเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก มีหลายชนชาติผลัดเปลี่ยนกันครอบครองและสร้างสมอารยธรรม อารยธรรมเมโสโปเตเมีย ได้มอบมรดกทางวัฒนธรรมไว้หลายด้าน ได้แก่ ด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรม ชาวสุเมเรียนคิดค้นการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ ลักษณะพิเศษ คือ ศาสนสถาน มีรูปร่างคล้ายพีระมิดขั้นบันได ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่ที่ทำจากดินเหนียวตากแห้ง ใช้เป็นศาสนสถานสำหรับบูชาเทพเจ้า เรียกว่า ซิกกุแรต นครคอซาแบตพบสถาปัตยกรรมที่สำคัญ คือ พระราชวังซากอน มีการสร้างกำแพงเมืองล้อมรอบหนึ่งชั้น ตั้งอยู่บนฐานสูง ลักษณะเด่นคือ การทำประตูโค้ง และการประดับด้วยประติมากรรมทั้งแบบนูนต่ำและแบบลอยตัว ประติมากรรมที่สำคัญ เช่น ประติมากรรมรูปสิงโตมีปีกเหมือนนก และมีหัวเป็นมนุษย์ที่รักษาประตูวัง และประติมากรรมเป็นภาพสิงโตตัวเมียที่ถูกล่ากำลังร้องครวญครางที่มีชื่อว่า สิงโตตัวเมียใกล้ตาย การประดิษฐ์อักษร ชาวสุเมเรียนเป็นชนชาติแรกที่ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้น เริ่มต้นเป็นตัวอักษรภาพ ต่อมาจึงได้ดัดแปลงเป็นเครื่องหมายต่างๆ โดยใช้ก้านอ้อ เขียนลงบนแผ่นดินเหนียว ขณะที่ยังอ่อนตัว แล้วนำไปตากแดดหรือเผาให้แห้ง ลักษณะตัวอักษรที่ออกมาคล้ายกับปลิ้ม จึงเรียกว่า อักษรลิ่มหรือคูนิฟอร์ม วรรณกรรม ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา สำหรับวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงและถือว่าเก่าแก่ที่สุดของโลก คือ มหากาพย์กิลกาเมช เป็นเรื่องราวการผจญภัยของวีรบุรุษแห่งนครอุรุก ซึ่งเปรียบเสมือนเทพเจ้าในสมัยนั้น สันนิษฐานกันว่าน่าจะมีอิทธิพลต่อพระคัมภีร์ของพวกฮีบรูด้วย ประมวลกฎหมาย นับได้ว่าเป็นประมวลกฎหมายเก่าแก่ที่สุดในโลก เรียกว่าการประมวลกฎหมายของพระเจ้าฮัมมูราบี ได้จารึกอยู่บนแผ่นไดโอไรต์สีดำ ขนาดสูงประมาณ 8 ฟุต จารึกด้วยตัวอักษรลิ่ม กฎหมายฉบับนี้มีบทลงโทษที่รุนแรงมาก เป็นการลงโทษแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน ซึ่งหมายถึงการใช้ความผิดด้วยการกระทำอย่างเดียว เทคโนโลยี ชาวซูเมเรียนเป็นชาติแรกๆที่รู้จักทำสำริดเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ โดยนำทองแดงหลอมรวมกับดีบุก แล้วมาประดิษฐ์เป็นคันไถสำริดใช้ในการทำไร่ไถนา ทำให้สามารถผลิตอาหารได้เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังประดิษฐ์แป้นหมุนสำหรับทำภาชนะดินเผาอีกด้วย ชาวฮิตไทต์สามารถประดิษฐ์อาวุธทำด้วยเหล็กที่แข็งแกร่งกว่าสำริด ทำให้มีชัยชนะครอบครองอาณาจักรบาบิโลเนีย และยังมีการประดิษฐ์วงล้อเพื่อใช้กับเกวียนและรถม้าศึก
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้เกี่ยวกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียเพิ่มขึ้นนะครับเรามาดูนะครับศิลปะตัวต่อมานะครับก็คือศิลปะอียิปต์ ศิลปะอียิปต์นะครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3,100 ปีก่อนคริสตศักราชบริเวณดินแดนสองฝั่งแม่น้ำไนล์ซึ่งมีลักษณะเป็นแนวยาวตั้งแต่ปากแม่น้ำไปจนถึงปลายสุดของแม่น้ำทางตอนเหนือของประเทศซูดานในปัจจุบันงานจิตรกรรมของอียิปต์เป็นภาพที่เขียนไว้บนฝาผนังสุสานและวิหารต่างๆสีที่ใช้เขียนทำจากวัสดุจากธรรมชาติได้แก่เขม่าไฟสารประกอบทองแดงหรือสีจากดินแล้วนำมาผสมกับน้ำและยางไม้ลักษณะของงานจิตรกรรมเป็นงานที่เน้นให้เห็นรูปร่างแบนๆมีเส้นรอบนอกที่คมชัดงานประติมากรรมของอียิปต์จะมีลักษณะเด่นกว่างานจิตรกรรมมีตั้งแต่แกะสลักขนาดใหญ่จนถึงผลงานอันปาณีตบอบบางของพวกช่างทองประติมากรรมของอียิปต์มีทั้งแบบนูนต่ำและแบบลอยตัวแบบนูนต่ำมักแกะสลักลวดลายบนฝาผนังเสาวิหารและประกอบชิ้นงานประติมากรรมแบบลอยตัวประติมากรรมแบบลอยตัวนิยมทำเป็นรูปฟาโรห์และเทพเจ้า สถาปัตยกรรมอียิปต์ใช้ระบบโครงสร้างแบบคานวางพาดเสา แสดงรูปทรงที่เรียบง่าย โดยเฉพาะรูปทรงสามเหลี่ยม งานสถาปัตยกรรมของอียิปต์จะเกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตาย ทำให้มีการสร้างที่เก็บศพกันอย่างแพร่หลาย มีลักษณะเรียบง่าย ทึบตัน มั่นคงและแข็งแรงทนทาน ศิลปะยุคถัดมาก็คือศิลปะกรีกนะครับ ผลงานศิลปกรรมของกรีกนะครับ มีรูปแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ให้ความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหว ดูมีชีวิตชีวา ให้ความรู้สึกถึงอุดมคติที่พยายามสอดคล้องกับความงาม ความกลมกลืน และกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ศิลปินจึงสร้างสรรค์รูปเทพเจ้าต่างๆ ให้มีลักษณะเหมือนมนุษย์ งานจิตรกรรมมีลักษณะเป็น2มิติปรากฏบนภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ ประติมากรรมส่วนใหญ่เป็นงานสลักหินอ่อน ถ่ายทอดผลงานประติมากรรมแบบเหมือนจริง รู้จักวางท่าทางในอิริยาบถต่างๆ ชาวกรีกนิยมรูปทรงมากกว่าสีสัน มีตั้งแต่รูปสัตว์ รูปคน รูปนักกีฬา เทพเจ้า ใช้ประดับบ้านเรือน หลุมศพ วิหารเทพเจ้า สถาปัตยกรรมของกรีกนะครับ เป็นวิหารที่สร้างถวายทวยเทพ ใช้หินเป็นวัสดุหลัก ใช้ระบบโครงสร้างแบบคานวางพาดเสา แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภายในห้องเป็นสี่เหลี่ยมไม่มีหน้าต่าง เสาเรียงกันเป็นแถวมี3รูปแบบคือ รูปแบบดอริก รูปแบบไอโอนิก และรูปแบบคอรินเทียน ซึ่งแบบหลังมีการสลักเป็นรูปใบไม้ประดิษฐ์ มีความงามหรูหรา และเป็นที่นิยมในสมัยต่อมา ศิลปะสมัยต่อมานะครับ ก็คือศิลปะโรมันนะครับ ศิลปะโรมันส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากกรีก โรมันเป็นชาติแรกที่คิดค้นการสร้างสรรค์คอนกรีตได้ และสามารถใช้คอนกรีตหล่อขึ้นเป็นรูปโครงสร้างโดม ช่วยทำให้การก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ งานทัศนศิลป์ที่โดดเด่นคือสถาปัตยกรรม สิ่งก่อสร้างที่เป็นสาธารณประโยชน์ เช่น สนามกีฬา ท่อลำเลียงน้ำ สระว่ายน้ำ ประตูชัย ซึ่งมีลักษณะสำคัญคือ โครงสร้างใหญ่โต มั่นคง มีรายละเอียด มีการประดับประดา หรูหราฟุ่มเฟือย การก่อสร้างหลังคารูปทรงกลมและใช้โครงสร้างแบบวงโค้ง ซึ่งทำให้การกระจายน้ำหนักบนโครงสร้าง ทำให้สามารถสร้างได้มีขนาดมหึมาได้ ด้านประติมากรรมของโรมันนะครับ ได้รับอิทธิพลจากกรีก โดยมีการขนย้ายผลงานของกรีก หรือการแกะสลักคัดลอกงานสำคัญของชาวกรีกไว้เป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ผลงานประติมากรรมของชาวโรมัน ก็มีลักษณะเฉพาะตัวคือ เน้นความเหมือนจริงที่สามารถบ่งบอกความรู้สึก อารมณ์ และจิตวิญญาณของเจ้าของแบบได้ เช่น ภาพสลักจักรพรรดิและบุคคลสำคัญต่างๆของโรมัน จิตรกรรมของโรมันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวาดภาพ ให้ความรู้สึกลึกตื้นในภาพ มีการใช้แสงเงาและหลักกายวิภาคของมนุษย์ ได้อย่างถูกต้อง นิยมเขียนด้วยสีฝุ่น ผสมกาวปูน และสีขี้ผึ้งร้อน เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับอารยธรรมโรมันนะครับ
อารยธรรมโรมันถือกำเนิดขึ้นบริเวณคาบสมุทรอิตาลี โดยชาวอินโดยูโรเปียนที่อพยพมาจากแม่น้ำดานูบทางตอนใต้ของทวีปยุโรป เรียกว่าพวกไอตาลิก ประกอบด้วยคนหลายกลุ่มที่สำคัญคือ ชาวละตินที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนที่ราบทางใต้ของแม่น้ำไทเบอร์ มีอาณาเขตทางทิศตะวันตกจรดทะเลทรายเมดิเตอร์เรเนียน ทางทิศตะวันออกจรดเทือกเขาแอปเพนไนน์ ชาวละตินนี้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ สร้างเมืองที่มีลักษณะเป็นแบบป้อมปราการ เมืองที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ กรุงโรม ตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลไม่มากนัก ทำให้สามารถค้าขายทางทะเลได้สะดวก และยังอาศัยแม่น้ำไทเบอร์ เป็นเส้นทางคมนาคมหลัก ติดต่อกับดินแดนที่อยู่ตอนกลางของคาบสมุทรได้อีกด้วย ด้วยเหตุนี้ส่งผลให้กรุงโรมสามารถขยายอำนาจเหนือกว่าบรรดาชาวลาตินกลุ่มอื่นๆ ในเวลาต่อมาได้อย่างดี ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ พื้นที่บริเวณแหลมอิตาลีเหนือแม่น้ำไทเบอร์ มีชาวกรีกซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อพยพเข้ามาจากเอเชียไมเนอร์ เข้ามาสร้างความเจริญขึ้นในดินแดนแถบนี้เป็นกลุ่มแรกๆ ต่อมาชาวละตินจึงรับอารยธรรมของกรีกและอีทรัสกันมาผสมผสานกับอารยธรรมของตน โดยรับวิทยาการด้านการเพาะปลูก เช่น การเพาะปลูกมะกอกและองุ่น รวมไปถึงตัวอักษร ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม และวิทยาการด้านต่างๆ จากชาวกรีกอีกด้วย รวมทั้งยังรับการตกแต่งภาพปูนปั้นและสัญลักษณ์ต่างๆ มาจากพวกอีทรัสกัน โดยเฉพาะสัญลักษณ์ขวานเหน็บอยู่กับมัดหวาย ซึ่งต่อมาได้ถูกพวกฟาสซิสต์นำมาใช้เป็นเครื่องหมายของแนวคิดนี้ในคริสตศตวรรษที่ 21 นั่นเอง ด้านสาธารณสุขและการแพทย์ โรมได้รับการยกย่องว่ามีมาตรฐานทางด้านสาธารณสุขสูงที่สุดในยุโรป เพราะมีระบบการระบายน้ำและสิ่งปฏิกูลที่ก้าวหน้า ภายในเมืองมีน้ำสะอาดสำหรับประชาชน โดยมีท่อลำเลียงจากลำธารมาสู่ตัวเมืองหลายแห่ง ด้านวิศวกรรมโยธาและสถาปัตยกรรม งานก่อสร้างของโรมส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับสาธารณประโยชน์ เช่น ชาวโรมันสร้างถนนด้วยวิธีการเรียงหินเป็นชั้นๆ ให้มีความคงทนถาวร มีการวางแผนสร้างถนนให้สอดคล้องกับความจำเป็น ทั้งทางด้านบริหารและยุทธศาสตร์จนมีคำกล่าวว่า ถนนทุกสายมุ่งสู่โรม ชาวโรมันยังประสบความสำเร็จในการสร้างสะพานโค้งซ้อนกัน เพื่อเป็นฐานสำหรับท่อส่งน้ำ สถาปนิกชาวโรมันรักษาโครงสร้างของสถาปัตยกรรมกรีกไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีการคิดค้นทำหลังคารูปอุโมงค์ หรือที่เรียกว่า Barrel Vault และโครงหลังคาสันไขว้ หรือที่เรียกว่า Cross Vault สร้างสิ่งก่อสร้างสาธารณะเพื่อความสุขและแสดงความยิ่งใหญ่ของตน โดยปรับปรุงสิ่งก่อสร้างในยุคก่อนๆให้เป็นรูปแบบใหม่ เช่น ประตูชัย สนามประลองยุทธ สนามแข่งรถศึกเทียมม้า โรงอาบน้ำสาธารณะ โคลอสเซียม เป็นต้น สิ่งก่อสร้างของชาวโรมันมีลักษณะพิเศษ 3 อย่างคือ ความแข็งแรง ความหรูหราโอ่อ่า และความมีประโยชน์ต่อรัฐและประชาชน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอของโรมันนะครับ ศิลปะสมัยต่อมานะครับก็คือศิลปะสมัยกลางนะครับ ศิลปะสมัยกลางเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณคริสตศักราช 497 กลุ่มศิลปะที่อยู่ในยุคกลางอาทิเช่น ศิลปะโรมาเนส ศิลปะกอธิก ศิลปะสมัยฟื้นฟูวิทยาเป็นต้นนะครับ ศิลปะสมัยฟื้นฟูวิทยาหรือเรเนซองส์นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ยุโรปเริ่มหันมาสนใจฟื้นฟูความรู้ ความคิด รวมทั้งวิทยาการของกรีกและโรมันทำให้งานศิลปะสมัยนี้มีการนำรูปแบบศิลปะกรีกและโรมันมาปรับปรุงใหม่สำหรับศิลปินที่มีชื่อเสียงและสร้างผลงานเป็นที่ยอมรับ และทรงอิทธิพลต่อวงการทัศนศิลป์มีอยู่ 3 ท่าน คือไมเคิลแองเจโล เลโอนาร์โด ดาวินชี และราฟาเอลครับ ศิลปะสมัยถัดมานะครับก็คือศิลปะสมัยใหม่นะครับ ศิลปะสมัยใหม่เริ่มขึ้นในฝรั่งเศสปลายศตวรรษที่ 18 เป็นช่วงเวลาของการพัฒนาความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกิดรูปแบบศิลปะใหม่ๆ ทั้งในยุโรปและอเมริกาเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ศิลปะลัทธิคลาสสิกใหม่ ลักษณะงานศิลปกรรมยึดรูปแบบศิลปะคลาสสิกของกรีกโบราณและอียิปต์ โดยนำมาปรับปรุงดัดแปลงและสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ ศิลปะลัทธิประทับใจ เป็นการนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องของแสง สี มาใช้เพื่อแสดงบรรยากาศตามเวลาและฤดูต่างๆ นิยมใช้สีสันสดใส มีลักษณะของภาพที่คล้ายกับการป้ายรอยพู่กันทิ้งไว้อย่างหยาบๆนะครับ เป็นต้น ศิลปะยุคถัดมานะครับ ก็คือศิลปะสมัยใหม่นะครับ ศตวรรษที่ 20 ถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นต้นมา ในช่วงเวลานี้มีลัทธิศิลปะเกิดขึ้นมากมาย อาทิเช่น ศิลปะลัทธิเหนือจริง สร้างสรรค์ผลงานศิลปะในเรื่องของจิตใต้สำนึก แสดงออกในแนวฝันเฟื่อง มายา แปลกประหลาด มหัศจรรย์ ศิลปะลัทธิลวงตา ศิลปะนามธรรมประเภทหนึ่ง ที่มีรูปแบบเลขาคณิต เกิดจากการสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงพื้นที่ว่าง ทึบ ให้เกิดรูปแบบที่มีลักษณะลวงตา ให้เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง ศิลปะดิจิทัล เป็นศิลปะที่สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นต้น สำหรับกิจกรรมต่อมานะครับ ให้นักเรียนนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ผลงานศิลปะตะวันออกและตะวันตกนะครับ ว่าศิลปะของทั้งสองประเภทนี้มีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้เรื่องศิลปะทั้งสองประเภทไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน